จินตนาการถึงการรักษารูปร่างที่สวยงามและสุขภาพที่แข็งแรงในวัย สี่สิบเก้า ปี โดยไม่ต้องออกกำลังกายหนักหน่วง แต่ลองดูสิเคล็ดลับที่น่าตกใจจากซูฉีที่ช่วยให้เธอเปล่งประกายได้อย่างนั้น และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปโดยสิ้นเชิง ซูฉีนักแสดงสาวชื่อดังวัย สี่สิบเก้า ปียังคงดึงดูดสายตาด้วยรูปร่างที่ผอมเพรียวยาวและพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยมล่าสุดเธอเพิ่งคว้ารางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานครั้งที่ สามสิบ จากภาพยนตร์เรื่อง Girl ที่เธอเขียนบทและกำกับเองนอกจากความสำเร็จในวงการบันเทิงแล้ว ซูฉียังโดดเด่นด้วยการดูแลสุขภาพและรูปร่างที่ดูอ่อนเยาว์เกินวัยจนหลายคนสงสัยว่าความลับอยู่ตรงไหน เคล็ดลับรูปร่างดีของซูฉี ยืนหลังอาหารครึ่งชั่วโมงเพื่อเผาผลาญได้อย่างง่ายดาย ซูฉีเปิดเผยว่าหลังจากทานอาหารทุกมื้อเธอจะยืนอย่างน้อย สามสิบ นาที พร้อมกับเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขาเพื่อช่วยกระชับสรีระและลดไขมันสะสมรอบเอวและท้อง เธอบอกติดตลกว่าฉันมักจะยืนเล่นเกมหลังอาหารเวลาผ่านไปไวมากจนรู้สึกไม่น่าเบื่อเลยสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นชินลองนึกภาพไม่ง่ายเช่นการยืนดูทีวีหรือเล่นมือถือขณะรออาหารย่อยเพื่อให้กิจกรรมนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันโดยไม่รู้สึกว่าต้องออกแรงมาก นอกจากนั้นเธอยังมีกฎเหล็กที่เรียกว่าห้ามกินอะไรเลยก่อนนอน ห้า ชั่วโมงเพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้เต็มประสิทธิภาพและลดภาระต่อกระเพาะอาหารหากหิวจริงๆก่อนนอนเธอจะเลือกทานผักต้มธรรมดาหรือผลไม้ที่มีรสชาติอ่อนเช่นแอปเปิลสุกหรือแคนตาลูปหวานๆซึ่งช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินโดยไม่เพิ่มแคลอรี่มากนักและเธอเน้นย้ำถึงการดื่มน้ำให้เพียงพอทุกวันรวมถึงดื่มน้ำข้าวสาลีอ่อนวันละสองครั้งเพื่อช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายและทำให้ผิวพรรณสดใสขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจคิดเห็นต่างกันแพทย์ยืนยันการยืนหลังอาหารไม่เพียงดีต่อหัวใจแต่ยังช่วยระบบย่อยอาหารอย่างเห็นได้ชัด นายแพทย์เฉินอวี่เหรินจากคลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟูอินเซิงอธิบายว่าการยืนหลังอาหารช่วยเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าการนั่งนานๆโดยยืนหนึ่งชั่วโมงสามารถเผาผลาญได้ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า กิโลแคลอรี่ขณะที่การนั่งเผาผลาญเพียง หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า กิโลแคลอรี่ต่อชั่วโมงแม้ตัวเลขอาจดูไม่ต่างมากนัก แต่หากทำเป็นประจำจะสะสมเป็นการเผาผลาญพลังงานมากขึ้นในระยะยาวซึ่งเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจไม่ชอบการออกกำลังกายหนัก แพทย์อธิบายเพิ่มเติมว่าขณะยืนร่างกายต้องใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวและขาเพื่อรักษาสมดุลซึ่งช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารลดอาการแน่นท้องหลังมื้อหนักและยังดีต่อหัวใจโดยการเพิ่มการไหลเวียนเลือดแต่ควรยืนในท่าที่ถูกต้องเกร็งหน้าท้องเล็กน้อยหลังตรงไม่ล็อกเข่าเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและเอ็นที่อาจเกิดจากการยืนนานโดยไม่ระวังสำหรับมือใหม่ลองเปรียบเทียบกับการยืนรอรถเมล์ให้ยกหัวขึ้นจับหายใจเข้าออกช้าๆเพื่อไม่ให้รู้สึกเมื่อยล้าเร็ว ยืนเฉยๆยังไม่พอแต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามแพทย์แนะนำถ้ายืนแบบเผาผลาญเพิ่มเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า หากอยากเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญนายแพทย์เฉินแนะนำให้เพิ่มท่าง่ายๆขณะยืนเช่น เขย่งปลายเท้าช่วยกระชับกล้ามเนื้อน่องและป้องกันขาโก่งลองทำซ้ำๆ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อข้างเพื่อเริ่มต้น ก้าวขึ้นลงขั้นบันได ฝึกความแข็งแรงของขาและสะโพกทำให้รู้สึกเหมือนเดินขึ้นบันไดธรรมดาแต่เผาผลาญมากขึ้น โยกตัวไปข้างหน้าหลัง กระตุ้นการทรงตัวและระบบไหลเวียนเลือดให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น เหมาะสำหรับคนมีปัญหาด้านสมดุล สำหรับผู้ที่ต้องการเผาผลาญพลังงานมากขึ้นแพทย์แนะนำกิจกรรมที่มีความเข้มข้นสูงขึ้นเช่นเดินเร็วในที่ที่สะดวกลุกนั่งซ้ำๆหรือสควอตกับกำแพงซึ่งช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญและลดความเสี่ยงจากการนั่งนานๆที่อาจนำไปสู่โรคต่างๆในระยะยาว สรุปแล้วเคล็ดลับของซูฉีไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยแค่ยืนหลังอาหารและรักษาวินัยในการกินก็ช่วยให้เธอยังคงรูปร่างดีและสุขภาพแข็งแรงแม้อายุจะเข้าใกล้เลขห้าแล้วก็ตามบางคนอาจโต้แย้งว่าการยืนเพียงอย่างเดียวพอไหมหรือกฎห้ามกินก่อนนอนอาจรุนแรงเกินไปสำหรับคนบางกลุ่มแต่ลองคิดดูสิคุณคิดว่าการยืนหลังอาหารแบบนี้สามารถแทนที่เซสชั่นออกกำลังกายประจำวันได้หรือเปล่าหรือคุณมีเคล็ดลับสุขภาพแบบง่ายๆที่คล้ายกันไหม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเราอยากฟังความเห็นที่แตกต่างกันเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียกัน พะ